สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงินะครับคลิปนี้ผมจะพามาเล่นด่านในตำนานนะครับชื่อว่าด่าน Outpost นะครับ
Okay, let's go.
เป็นด่านที่มี อาร์ พี จี ให้เล่นด้วยนะครับ สมัยเด็กๆโอ้ไม่ได้เข้ามาเล่นนานมาก ไม่มาเล่นนานมากเลยอะ พามาบุกบอลนะ ขี่ฮอยิงนะ นี่ยังรั่วเหมือนเดิมเว้ย ชอบยิงมันเล่น เรียบร้อย
Bomb has been planted.
สามต่อหนึ่งกูก็วางระเบิดเอาดิกดดัน อาร์ พี จี เอ้าไอ้เหี้ยไม่ทันได้ยิงเลย จะเป็นจ่าสมก๊กอีกคนแล้วถ้าได้ยิงจะตายก่อน เอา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 เหี้ยหัวขาดเลย
Mission success. Okay, let's go.
เอาไว้ เรียบร้อยนะครับ <laughs> เป็นการยิงแบบกวนตีนมาก
Mission success. Okay, let's go.
เอาเมื่อกี้เห็นสองเพชรแวบๆมันไปไหนวะ โย่ โอ้ย เอ้ยเฮีย เฮ้ยมีคนขึ้นฮอว่ะ มาแล้วมา มีคนขึ้นฮอ <laughs> มา มาวาง
Bomb has been planted.
มันจะเก็บหนึ่งต่อสามหรือไงวะ นั่นไงมาพอดีเลย อ้าวได้เฉย
Mission success.
อ่าคนเริ่ม มากันแล้ว
Okay, let's go.
ผมลองบุกทางอื่นบ้างดิเหมือนจะมีทางไปทางอื่นนะ ใช่ไหมทางนี้แหละ ไม่ได้มานาน เอาดิสัตว์
Helmet protection. Double kill.
เอาดิ ถล่มฮะถล่ม โอ้โหศึกหนักเลยดอกนี้
Mission success. All right, let's move out.
ที่เดิมปะ เรียบร้อย เฮียใครยิง อาร์ พี จี วะ แมทคิวเลย
Bomb has been planted.
รอด้วย ระวังตกตึกนะตกไปนี่ตายเลยนะ อ้าวเรียบร้อยแล้ว ซอมบี้นี่โหดจัดเลย
Mission success. Okay, let's go.
โอ้ยตังเต็มพื้นทำไมตังมันแบงค์ใหญ่ยังวะ อาร์ พี จี อาร์ พี จี เหรอน้อง ยืมเล่นหน่อยเอ้าไม่ทันได้ยิงอีกแล้ว แค่นี้ตลอดเลยนะ เออเออ เออยิงมัน
Bomb has been planted.
โอ้ยอีกตัวก็ซากกันแล้ว มันกู้แล้วเฮ้ย
Bomb defused.
ตายหมดแล้วนี่หว่าลืมดู
Mission fail. All right, let's move out.
สามต่อสี่ มึง อาร์ พี จี กูธนูเอาดิ
Double kill.
อ้าว
Bomb has been planted.
ทำไงอะ ไอ้เหี้ย สวยชิบหายเลย
Mission success. All right, let's move out.
เสียง อาร์ พี จี สนั่นหวั่นไหว ระเบิดมาแต่ใด
Mass kill.
เรียบร้อย อาร์ พี จี ไม่ต้อง
Red team win.
อาร์ พี จี ไม่ต้อง โอ้ย ไอเทมหมดกระจายเลยอะ จะมีคนกดไหม ไหนดูก่อนไอเทมอะไรหมด หัวกระสุนเพิ่มระเบิด เปลี่ยนลูกไว หมดหมดแล้ว มาอีกสักตา มากดแล้วกดแล้ว
Okay, let's go.
เปิดทางด้วยธนูนะ เปิดทางด้วยธนู มันบุกทางไหนกันวะ เหี้ย อาร์ พี จี บนหัว ยิงกันบนหัวแล้วนะครับตอนนี้ เหี้ยตกใจหมด
Double kill.
ตกใจหมดเลย
Mission success. Okay, let's go.
อย่าไปอย่าไป ไม่มีใครมาทางนี้เลยเหรอวะ นึกว่าไม่มี อืมนึกว่าไม่ม
Double kill.
ี ไปไหนละ ยิง อาร์ พี จี ใส่กัน
Mission success. All right, let's move out.
ดักรอ ดักรอ พร้อมยิง โดน เรียบร้อย อะไรระเบิดเมื่อกี้เนี่ย
Headshot.
ไม่เห็นเว้ย มันไม่เห็นเว้ย <laughs> ตู้สล็อต อ้าว เรียบร้อยแล้ว เขาเรียกว่าการลอบยิงนะ
Mission success. Okay, let's go.
คนเท่ากันแล้วตอนนี้ ถังดับเพลิงแตก อ้าวคุณยังไม่ทันทำอะไรเลยกำลังเตรียมที่ซุ่มยิงมัน
Mission success. All right, let's move out.
จบไวมาก ทีมนู้นฝั่งโจรมันเสียเปรียบเหรอวะ ไม่ได้เล่นนานนะไม่แน่ใจเลย เอื้อ ว่าไม่เสียเปรียบแล้วซองยิงหัวกระจุยเลย มันจะขึ้นฮอกันแล้ว เออเอาดิเอาดิเอาดิ เออ กวาดเกือบหมด ซองแดง เหมือนซองแดงกาลีน่าสมัยก่อน เป็นด่านที่คิดถึงมากๆเลยนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นโคตรนานเลยด่านเนี้ย ตั้งแต่สมัยยุคร้านเกมแล้วเป็นเป็นสิบปีได้แล้วมั้ง
Bomb has been planted.
วางไหนก่อน วางตรงตู้แอร์ อ้าวหัวขาดเลย อืม
Mission fail. Okay, let's go.
ถังดับเพลิงก็เป็นระเบิดควันดีๆนี่เอง
Mass kill.
สวยครับ ปิดฉากแบบสวยๆ ว้าว
Mission success. Okay, let's go.
อาร์ พี จี พี จี ยังไม่มาเหรอวะ เฮ้ย ตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับ ไอ้สัส มาดิ ไปอยู่บนฮอวะ เวนเอ้ย อุตส่าห์เอา อาร์ พี จี ให้มันกิน มารีบปิดจ็อบกันดีกว่า
Mission fail. Okay, let's go.
เอ้า มันตายคู่เลยวะ
Double kill.
โอ้ยได้มาตัวเว้ย ถล่มฮอเลย เฮ้ยลูกซองแม่งสุดจัด เรียบร้อย มาอีกวินเดียว
Mission success. All right, let's move out.
เอ้าไอ้เหี้ยเดินมา เรียบร้อยเลย งงเลยเมื่อกี้ท่านได้มอง โหแต่ทีมแม่งเยอะจัดเลยวะ สงครามลูกซองปะเนี่ย สวย จะชนะไหมเนาะ
Bomb has been planted.
อืม เรียบร้อย
Okay, let's go.
มาอีกวินเดียวก็จบแล้ว มันขึ้นตรงนั้นยังไงวะ <laughs>
Double kill.
เรียบร้อยเด็ดปาดคอแม่งเลย มันอยู่ไหนกันวะ สงสัยมันบุกทางนี้กัน ไอ้เหี้ยมันยังยิงหัวแตกอีกเว้ย อ้าว ฝากหน่อยสิลูกซอง เออ ห้าวดีนักไอ้หน้าหมี โอ้ โอ้โห
Blue team win.
<laughs> ยิง ขนาดนี้ไม่ด่าพ่อเหรอ?